อ่ะครับผมเดี๋ยวมาล้อเบิงว่า พี่เนี่ยจะคำนวณสูตรสามตัวได้เป็นตัวใดกันนะครับเนาะ นะครับมาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับสูตรพี่เนี่ยจะเข้า สามตัวตรงสามตัวตดบ่นะครับในงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวให้เราคำนวณให้สักคราวหนึ่งนะครับเนาะ ครับออกปุ๊บคำนวณปั๊บ จ่ายตัวเลขปุ๊บเลยนะครับผม การันตีนะครับเด้อครับการันตีสูตรพี่เนี้ยเข้ามาสามงวดซ้อนนะครับ การันตีได้เลยนะครับสูตรพี่เนี้ยคนบุรีรัมย์ นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเฮ็ดคำนวณแต่คราวนะครับเนาะ สูตรพี่เนี่ยนี่
ครับหลังจาก
เอาตัวใดมาคำนวณกันครับเอาไทย
เอา
รางวัลที่หนึ่งบ่
ครับครับ
เนาะครับผมเขาก็บ่ได้
หลังจากคำนวณแล้วนะครับ
บ่ ล่วงลึกถึงปานนั้นเนาะ
ไอ้ทีเนี้ยเขียนเขียนตัวเลขให้เลยนะครับแต่สามตัวคำนวณได้เรียบร้อยแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอาแต่ตัวเลขไปก่อนนะครับ
ซึ่ง วิธีคำนวณก็ ใช้เวลา พอสมควรนะครับแอดจะรอโดน
สามตัวตรง สามตัวตรงนี่งวดนี้คิดว่าจะให้จากหางครับ
สามหางครับสามหาง
ให้แค่สามหาง
วันนี้ให้แค่สามหาง
ให้สามหางเอ้ยงวดหันให้ตัวใดเหรอ
บางหางมันผมเบิ่งแล้วมันติดตรงวันนี้ เออวันนี้อาจจะติด
อ๋องวดหันบ่เข้ามาครับสามตัว
เรา ผมจะเบิ่งข้างล่างได้บ่สภาพไทยก่อน
อ๋อครับ
สองห้า นี่ตัว
สามสามตัวเนี่ยมันอยู่ในคือ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อยู่ในไข่ สามตัวบนเนาะ สามตัวบนเอา สามตัวบนนี่
ตามตัวตรงเลย
สามตัวตรงโอ้โต้สามตัวบนสามตัวตรงพันมา
สามตัวตรงนี้
ให้มาสามหางนะครับเนาะให้มาสามหาง นะครับ
ได้แล้ว
เอาครับผม
งวดวันที่
บ่โดนแล้วครับผมมันคิดให้แล้วนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ
หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
อ่ะครับผม
คิด
รีบแคปรีบจดเลยนะครับ
คิดออกมาแล้วได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
ครับครับ
มีมี มีแค่สามหางเนาะพี่นะ
ครับตามหางครับผม
สามหางนี่ก็ต้องมันก็ต้องบนอยู่แล้วละแบบนี้
หนึ่งสี่เจ็ด
อ่าเดี๋ยว
ถ้าถ้าถ้าอยากตัดซื้อสองตัวก็ตัดเอาตัดท้ายมันนี่ครับ
สองห้าแปด
อ๋อถ้าจะตัดซื้อสองตัวก็
โอเค
ตัดไทย
ครับ
คือสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้า
สามหกเก้านะครับ
ครับ
เอาพี่เนี่ยตัดให้นะครับผมตัดสองตัวให้แน่หรือว่าเอา
บนน่ะ บน
ย้ำเอาทีกันบ่หรือว่าตัดเอาเฉพาะ
ตัดเอาเฉพาะรากท้ายมันนะครับ
ตัดเฉพาะไทย
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามนี่ตัดออกได้บ่
ตัดออกมันนี่เอาแต่ท้ายมัน
เอาก็เป็นสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้า
ครับครับครับ
อ๋อเอาตัด
เอาเอาไปเขียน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 ให้นะครับ
ตัดตัดสองตัวบนให้นะครับ สองตัวบนนะครับ
สองตัวบน
เมื่อกี้เนี่ยเป็นสูตรสองตัวล่างเนาะ สองตัวบน
สองตัวบน
อ่ะนะครับ ครับบางครั้งบางคราวแอดก็บ่ค่อยจับให้ชัดเจนนะครับเด้อเพราะว่าจะผิดกฎ YouTube นะครับเนาะ
ห้าแปด เก้า
นะครับอาจจะจับใกล้แน่ไกลแน่ชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับเนาะ
อ่าถ้า เอฟ ซีแฟนช่องอยากใช้สามตัวนี่ไปจับเป็นสองตัวบนต่างจาก
ครับ
พี่เนี้ยก็ลองเอาไปจับเบิ้งนะครับแต่พี่เนี้ยจับให้คือจับให้แค่สี่เจ็ดห้างวดนี้ง่ายเลยครับ
ครับผม ครับผมมา สรุปตัวเลขสามตัวของพี่เนียนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็โอ้ได้นางไก่ดารานะครับกระทบกระทบไรดารา <laughs> กระทบไรอาจารย์นะครับผม
จบไรอาจารย์
นะครับอันสามตัวนี่ก็คือมีอยู่ หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดนะครับพี่น้องครับจดนะครับจดเด้อครับมีอยู่ จดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปดนะครับสองห้าแปดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
สองห้าแปดโอ้ล้มคักปวด ล้มแห้งครับนี่ล้มแห้ง แล้วก็ สามหกเก้านะครับสามหกเก้าเลยครับพี่น้องเด้อ สามหกเก้านี่คือชอบป่ะครับ
ครับผมชอบส่วนตัวเลย
สามหกเก้านี่ชอบเนาะวงกลมใหม่นะครับเนาะสามหกเก้านะครับ
ครับครับครับ
สามหกเก้านี่คือพี่เนี่ยชอบนะครับเนาะเป็น ฟันตรงตัวนี้เนาะสามหกเก้านะครับ
ครับ
สองตัวนี่คือตัดตัดเฉพาะท้ายบ่
ครับตัดตัดเฉพาะไทยบอบอบอ
บ่บ่ได้ตัดวนตัดตัดย้ำเนาะ
ครับตัดเฉพาะไทยอย่างเดียวครับ
เอาท้ายอย่างเดียวเลย โอ้ครับ นะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบน สี่เจ็ดนะครับสองตัวบนสี่เจ็ด แล้วก็ ห้าแปด
หกเก้า
หกเก้า
ครับ
โอ้หกเก้าเอาตัดตัวนี้เลยตัดเอาตัวเด่นเนาะครับเนาะ
ครับตัดนั่นครับตัดนั่น
ครับเด่นเด่นสามหกเก้าสามตัวสามตัวเด่นสามหกเก้า สองตัวบนเด่นหกเก้านะครับเอานะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขของพี่เนี่ย คนบุรีรัมย์นะครับการันตีสามงวดซ้อนแม่นบ่ครับ
ครับผม
การันตีสามงวดซ้อนนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ครับผมเดี๋ยวแอดจะกลับกล้องให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเนาะว่าตัวเลขของพี่เนี่ยมีตัวใดกันแน่ถ้าเอาหันไปร้ายนี่ จะเป็นตัวเลขกลับหัวนะครับ เอฟ ซี จะ <laughs> สิจมไห้นะครับเนาะสิบนไห้คือเก่านะครับ นะครับบางทีแอดจะ คือบางทีบางทีนะครับ เอฟ ซี จะจะคอมเมนต์มาว่า แอด แอดไทยบ่ชัดเจน ไทยบับแบมแบมนะครับหรือว่าไทยสายไปสายมานะครับ นี่ครับอาจ เอฟ ซี ก็บ่เข้าใจนะครับเนาะคือเป็นอย่างแอดคือบ่ไทยให้ชัดเจนไทยบ่นะครับเพราะว่าจะผิดช่อง YouTube ผิดกฎ YouTube นะครับเนาะนะครับบางที่บางครั้งแอดจะ ถือปิดช่องไปนะครับเนาะห้องก็เฮ็ดก็ให้ทุกท่านได้จดเอาไว้ไว้นะครับแคปไว้ไว้นะครับเด้อพี่น้อง ให้แคปเอาไว้นะครับเนาะเขาจะทายให้เห็นแน่บ่เห็นแน่สินะครับเนาะ ครับมันเป็นการ เขาเอิ้นหยังฮะ ครับ ให้งมงายเด้
มันงมง่าย
ครับครับเนาะเขาก็บ่ให้งมงายนะครับพี่น้องเด้อเป็นแค่สูตรครับเป็นแค่สูตรแค่สูตรคำนวณนะครับเนาะ
ครับ
บางครั้งบางคราวมันก็จะหลุดนะครับบางทีบางคราวมันจะเข้าแต่ว่าสูตรของพี่แน่นี่ ถ้าเข้าเข้า
ตลอดครับ
เข้าตลอด
ครับ
ภายในปีหนึ่งนี่จะเข้าจากงวดครับภายในปีหนึ่งนี่
ว่าผมว่าผิดแค่สองงวดเท่านั้นแหละครับ
ปีนึงผิดที่สองงวด
นอกจาก ข้าว่าผิดผิดแค่เบิ้ลครับผิดแค่เบิ้ลบอกบอก
มาด อ๋อผิดแค่เบิ้ล
ครับผิดแค่เลขเบิ้ล
โอ้สูตรพี่เนี่ยครับมั่นใจเลยนะครับพี่น้องฮะ ถ้าเราของเราผิดเนี่ยคือว่าในงวดนั้น
เบิ้ล
ตัวเลขจะออกมาเบิ้ล
ครับ
จะผิดเนาะเพราะว่าพี่เนี่ยบ่ให้เบิ้ลนั่นบ่ครับบ่ให้เบิ้ลนะครับก็คือให้ตัวเลขเป็นตัวมาเลย
ครับ ครับครับ
แล้วก็บ่หลายหางนะครับบ่หลายหางนะครับ
ครับ
พี่น้องเด้อครับ ตัวเลขของพี่เนี่ยจะบ่หลายหางนะครับ สามตัวให้แค่สามหาง สองตัวแค่สามหางนะครับ นะครับผม ในงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรนี่เจ๋งเป้งด้วยเนาะ
ครับครับ
เจ๋งเป้งเลยเจ๋งซ้ำเซียนซาอูป่ะดิ
ใช่
นะครับเซียนซาอูคนกับคักคือกันเด้
ครับคือกันครับครับอืม
นะครับเนาะ นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับเด้อนะครับ แต่ละ สำนักแต่ละเซียนแต่ละ อาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นที่คำนวณให้นะครับเนาะ นะครับโปรดให้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรแต่ละสูตรกับบ่คือกันเนาะครับ แต่ละอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ชอบอาจารย์ใด ติดตามอาจารย์ใดนะครับเนาะก็ให้จดไปก่อนตัวเลขนะครับเนาะชอบจังก็เอาไปลงทุนนะครับพอชอบก็ จดไปก่อนนะครับหรือว่าผ่านนะครับ ครับตัวเลขของพี่เนี้ย ก็ได้เป็นดังนี้นะครับเนาะ หนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปด สามหกเก้านะครับ เน้นนะครับเด่นสามหกเก้าเด่นสามหกเก้า สองตัวบนสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้านะครับผมก็ฝากทุกท่านได้เอาไปพิจารณานะครับ ก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับผม นะครับสำหรับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจแอดมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณพี่เนี่ยนะครับผม
ครับผมครับ
ที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้มีอ่า ได้มีแนวทางให้ไปลงทุนกันนะครับเนาะ
ครับ
ครับถือแน่ผิดแน่ก็จะว่ากันเด้อครับพี่น้องนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ร่ำร่ำรวยนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
นี่เอาละครับผม ครับ
อุ่นมันอันนี้ผมไม่ได้บอก
นะครับผมนี่เด้อครับตัวเลขของพี่เนี่ยนะครับเนาะรีบจดรีบแคปนะครับ สามตัวบน ครับสองตัวบนนะครับหนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปดสามหกเก้า ครับสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้านะครับผม
ใช่
ของสูตรเจ้าเจ้าของสูตรนี่ได้เหรียญบ่
เดี๋ยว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 เอาไหม
ก็เรียนชื่อกันแต่ว่างวดนี้ก็ว่าคือยันมันเพี้ยนกันเลยให้ เอฟ ซี ซื้อให้อย่างเดียวครับ
อ๋อบ่เหรียญบ่ซื้อ
บ่ซื้อเลยครับ
ถ้าเจ้าของสูตรซื้อนี่ยังมันเพี้ยนมันบ่
ยันมันเพี้ยนครับ
อ๋อก็เลยบ่ซื้อ
โอ้
บ่ซื้อครับ
อ๋อ
ลืมถามลืมถาม
ครับเอา
บ่ซื้อเลยซื้อมันเป็นยังไงกัน
ยันยันมันจะขึ้นแต้มลงแต้มแบบนี้นะผมเคยซื้อมาตลอดนะ
อ๋อก็เลยบ่เล่น
ก็เลยว่าเล่นคือว่า แบบมือเลขออกสบายสบายใจเลยว่าบ่มีอันหยังแต่ว่ามันเลขออกตรงเป๊ะเลย
อ๋อ
คือคือเฮ็ดให้แต่
คือ
เอฟ ซี เนาะ
เอฟให้
ปล่อยปล่อยให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เอาไปลงทุนเองเนาะ
ครับก็ให้ เอฟ ซีไปลงทุนเอง
เจ้าของสูตรก็นั่งรุ่นแค่นั้น
ครับผม
อ๋อ
แต่ซื้อเองแล้วบ่ค่อยถือว่าติ
ครับผม
ไม่ค่อยถือหลุด
ว่า
อืม
แต้มหนึ่งเลยแหละ
หลุดแต้มหนึ่งเลย
แมนโอ้เจ้าของสูตรจะเป็นแบบนั้นเนาะ
ครับ
ครับเอา
ก็เลยบ่เล่นเนาะ
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง